อ่ะสวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ อ่า ผมไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันนะเนี่ยพอดีผมไม่ค่อยว่าง <laughs> อ่ะวันนี้ขออนุญาตนำชมพระ ในตำนานอีกองค์หนึ่งนะครับ อ่าก็คือเหรียญหน้าเสือ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับรุ่นแรก อ่า โดยปกติแล้วที่เราจะพบเห็นกันก็จะเป็นลักษณะกลุ่มพระเนื้อทองผสมหรือว่าเนื้อทองเหลืองอะไรประมาณนี้นะครับที่ว่าเห็นกันพบเห็นส่วนใหญ่แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งที่ว่าเนื้อ top top ของเขาก็คือเนื้อเนื้อแร่ เอ่ออันนั้นจะเป็นเนื้อที่น่าจะ top สุดนะครับแล้วก็อันนี้ ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อที่ ผมว่าน่าจะเป็นเนื้อที่พบเห็นค่อนข้างยากนะ อ่าของหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารุ่นแรกนะครับเหรียญหน้าเสือ เหรียญหน้าเสือ รุ่นแรกรู้สึกว่าจะสร้างช่วงประมาณปีสองสี่เก้า สองสี่เก้าเจ็ดหรือสองสี่เก้าแปดนี่แหละครับก่อนปีสองพันห้าร้อยเล็กน้อยนะครับ อ่ะ มาดูกัน นะครับเหรียญนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักแหละนะครับแล้วก็ขึ้นชื่อลือชามานานแล้วว่าเหรียญ โดยเฉพาะแถวนครปฐมเนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนก็แล้วแต่จะเป็นเนื้อทองเหลืองจะเป็นเนื้อแร่จะเป็นเนื้อเมฆพัด คือ จะเป็นขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของประสบการณ์นะครับประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันหนักไปทางคงกระพันเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วทำไม มีใครสงสัยไหมว่าทำไมเขาถึงได้เรียกว่าเหรียญหน้าเสือ คือจริงๆแล้วเหรียญนี้จริงๆมันเป็นเหรียญหล่อเสมานั่นแหละครับเป็นเหรียญเสมานะครับเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อน้อยอะครับอยู่ตรงกลางแล้วตอนนี้ช่างเขาก็จะทำออกมาตอนแรกใช่ไหมที่ทำจัดสร้างขึ้นมาแล้วเขาก็เอา เหรียญเนี้ย ที่ต้นแบบอะเอาไปให้หลวงหลวงพ่อน้อยท่านดูแล้วหลวงพ่อน้อยท่านก็บอกว่า อ่าท่านเอ่ยปากนะว่าใครเขาจะไปใช้กัน ดูซิหน้าดุอย่างกับเสือ นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของเหรียญหน้าเสือนะครับเรียกกันมาจนปัจจุบันนี้ อ่ะวันนี้ เป็นการคาบเกี่ยวนะนอกจากดูคลิปนี้แล้วจะดูเหรียญหน้าเสือเป็นแล้วก็จะดูเนื้อเมฆพัด เป็นด้วยนะครับ เมฆพัดก็คืออ่าอย่างที่ทราบอ่ะเมฆพัดเนี่ยมันมันจะเป็นองค์ประกอบหลักๆของโลหะ อ่าที่มีการผสมก็คือจะเป็นทองแดงกับตะกั่วนะครับผสมกันแล้วจะได้เมฆพัด แล้วเมฆพัดเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่ายังมีการสร้างกันอยู่ไหมเมฆพัดแต่เท่าที่ผมทราบอะเมฆพัดเป็นเป็นเป็นเรื่องของการเล่นแร่แปรธาตุในยุคยุคหนึ่งนะครับ แล้วก็ เมฆพัดเนี่ยมันจะเป็นโลหะที่มันมีดีในตัวนะครับเท่าที่ผมทราบแล้วก็กระบวนการผลิตหรือว่ากระบวนการสร้างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเมฆพัดอะ เมฆพัดที่ เกจิคณาจารย์ยุคก่อนท่านสร้างไว้อะท่านจะมีเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเมฆพัดในรุ่นใหม่ๆอ่ะในช่วงอย่างเช่นยุคประมาณ สองพันห้าร้อย ไปแล้ว สองพันห้าร้อย ต้นๆ สองพันห้าร้อย กว่าๆเนี่ยมันจะมีความแตกต่าง มันจะมีความแตกต่างคือเนื้อของเมฆพัดเอง จะแตกต่างกับเนื้อเมฆพัดที่เป็นแบบคลาสสิกแบบเกจิอาจารย์เดิมๆท่านทำนะครับอ่ะ นี่มาดูว่าเหรียญหน้าเสือดูยังไง จริงๆเหรียญหน้าเสือก็คือจัดอยู่ในเบสิกพระหล่อนะครับ แต่ว่า คือเราจะต้อง ยังไงจำจำไว้เนี่ยสมมุติว่าถ้าได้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 เหรียญหน้าเสือมา ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหน้าเสือหรือว่าเหรียญน้ำเต้า ของหลวงพ่อน้อยเนี่ยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือหยิบมาดูแล้วเนี่ยเนี่ยเอออันเนี้ยเหรียญเนี้ยเหรียญเนี้ยเหรียญเหรียญเป็นเหรียญเสมาหรือว่าเหรียญหน้าเสือเหรียญหล่อของหลวงพ่อน้อยแน่นอนนะครับ พิมพ์เนี้ยดูพิมพ์ก่อนนะครับ อ่าดูใช่ไหมถูกต้องไหมแล้วก็พลิกหลังมาดู อ่าอันเนี้ยรุ่นแรก รุ่นแรกกับรุ่นสองต่างกันยังไง จริงๆรุ่นรุ่นแรกอ่ะก็คือก็คือแม่พิมพ์อย่างเงี้ยก็คือแม่พิมพ์นี้ส่วนรุ่นสองเขาก็ใช้แม่พิมพ์นี้เหมือนกันแต่ว่าเขาเขาเอาไปถอด คือถ้าเป็นรุ่นสองเนี่ยจะ ความคมชัดอ่ะจะจะจะเลือนหายไปกว่ารุ่นแรก พอสมควรนะ แล้วก็บริเวณด้านหลังอ่ะรุ่นสองตรงนี้จะมีเลขสองไทยอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมจะมีเลขสองไทยอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นแรกจะไม่มีส่วนยันก็จะเป็นตัวเนี้ยเนี่ยยันเขาเรียกว่าอะไรนะณม้วนแผ่นดินหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะครับ นะ อ่ะแล้วแน่นอนพระหล่อเหรียญเนี่ย ถ้ามีหน้ามีหลังแน่นอนพระองค์เนี้ยต้องมีบล็อกหน้าบล็อกหลังเพราะฉะนั้น พระจะต้องเป็นแม่พิมพ์แบบประกบนะครับนี่เป็นแม่พิมพ์ประกบเนี่ยเราก็ต้องหาดูแล้วว่า พระ มีการประกบไหมเดี๋ยวให้ดู ดูไม่ยากนะครับพระหลวงพ่อน้อยเนี่ยถ้าเกิดเคยเห็นตัวจริงแล้วผมรับประกันเลยว่าไม่ได้เป็นพระที่ดูยุ่งยากนะครับ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญหน้าเสือเพราะว่าแกบอกว่าเหรียญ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 ดุอย่างกับเสือเลยอะไรเงี้ยนะครับนี่ อ่ะก็คือเป็นลักษณะเป็นรูปหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับอ่าคนนครปฐมมานับถือกันมากหรือว่าคนรู้จักกันทั่วประเทศนะครับแล้วก็เกจิคณาจารย์ในยุค จะเรียกว่าเป็นในยุคยุคอินโดจีนก็ได้นะหลวงพ่อน้อยเนี่ยนะครับแล้วว่าจะเป็นการอ่าพิธีใหญ่ๆในการอธิษฐานจิตปลุกเสกอะไรต่างๆก็จะต้องนิมนต์ท่านไปนะครับนะครับ แล้วก็ วัตถุมงคลของท่านเองก็มีสร้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น เหรียญหล่อเหรียญปั๊ม พระผงพระอะไรต่างๆท่านก็มีหลากหลายนะครับแต่ที่เป็นที่นิยมสุดๆก็น่าจะเป็นนี่แหละ เหรียญปั๊มรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่อะไรก็ช่างละลดหลั่งกันไปแต่ที่แต่ที่ว่าหลวงพ่อน้อยนี่ว่าฮิตฮิตจริงๆที่ว่า เป็นที่กล่าวขานอะไรจริงก็น่าจะเป็นนี่แหละเหรียญหล่อหน้าเสือนะครับ อ่านี่ดู คือเบสิกพระหล่อนะคืออย่างน้อยก็ต้องดูแล้วว่าพระองค์เนี้ยมัน ลักษณะของสัดส่วนเงี้ยความเบลอความอะไรเงี้ยคือบางทีเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยอ่ะท่านก็ เอ่อมันจากที่ผมผ่านมือผ่านเคยเห็นเคยอะไรมาก็มันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่าเราดูลักษณะก็ได้เนี่ยดูลักษณะของความคมชัดอ่ะของแม่พิมพ์อ่ะ เนี่ยเส้นสายพวกนี้เห็นไหม ดูหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นนะของเก๊มันจะเบลอเบลอ มันจะเบลอเบลอไปเลยอ่ะเบลอเบลอเลือนๆแล้วก็มันจะหดหด มันจะเล็กๆอ่ะมันจะหดหดเบี้ยวเบี้ยวอ่ะมันจะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนตัวจริงนะครับ เนี่ย ดูเอาละกันดูแม่พิมพ์ดูเส้นสายละกันเพราะว่ามันจะชี้เอาตำหนิมันไม่ได้อ่ะจริงๆมันก็มีตำหนิอยู่ตรงเนี้ย แถวแถวแถวเนี่ยผ้าที่ท่านห่มคลุมอะไรต่างๆนะแต่ว่าเออผมขอข้ามไปเลยนะครับเนี่ยลูกกระตรงลูกกระตาดูเนี่ยเนี่ยถ้าองค์ติดชัดๆเนี่ยจะเห็นตาคมๆเลย คมๆเป็นเส้นๆเห็นไหมครับปากเปิกจมูกท่านอะไรเงี้ย เห็นไหมจะเห็นสิ่งต่างๆอ่ะแล้วส่วนบนเนี้ย ก็จะมีลวดลายต่างๆแต่องค์นี้ก็คือประมาณเนี้ยผมก็ถือว่าของผมสวยแล้วนะเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันเป็นเหมือนดอกจงดอกจันเลยต่างๆแล้วนี่องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัดด้วยแหละนะครับ อ่าส่วนด้านหลังพลิกมาครับ ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวแตกเพราะว่าเมฆพัดนี่แตกได้นะครับด้านหลังก็เนี่ยจะมีเส้นสายไหมเนี่ยเนี่ยดูเส้นสายจะไม่บวมไม่อืด จะมีความคมความตั้งความแหลมเห็นไหม เห็นไหมพลิกดู เห็นไหมเส้นสายจะมีแบบความความแหลมอ่ะ เข้าใจไหมครับความแหลมตั้งเป็นแหลมแหลมอะไรเงี้ยคือคมชัดไม่บวมไม่อืด ไม่ล้มอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย อ่าแล้วตรงนี้ไม่มีเลขสองก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ อ่าแล้วนี้มาดูด้านข้างนี่แม่พิมพ์มีหน้ามีหลังก็ต้องเป็นแม่พิมพ์ประกบนะครับนี่เราจะเห็นร่องรอยของการประกบเนี่ยเห็นไหม เนี่ยร่องรอยก็คือคีบนี่แหละครับ เห็นไหม คีบในการประกบ เห็นไหม อ่าเนี่ยดู เห็นไหมเห็นนะชัดเจนนะครับนี่องค์เนี้ยองค์ของผมมาดูง่ายดูง่ายมากนะครับ เห็นไหมคีบ คีบคือพระเขาใช้เป็นแบบเป็นหุ่นเทียนนะครับเป็นหุ่นเทียน เป็นหุ่นเทียน เนี่ย เห็นไหม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเมฆพัดเนี่ยเขาจะเทแบบคล้ายๆตะกั่วหรือเปล่าโดยที่ เทใส่แม่พิมพ์เลยอะไรประมาณนี้หรืออาจจะขึ้นเป็นหุ่นเทียนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีชนวน นี่ มีชนวนเททั้งหัวนะครับเนี่ยอันนี้เททั้งหัว ปกติพระส่วนใหญ่ที่เขาเป็นพระหล่อส่วนใหญ่จะเอาหัวคว่ำลงใช่ป่ะอย่างหลวงพ่อเงินหรือว่าอะไรต่างๆจะเททั้งก้นแต่เหรียญหลวงพ่อน้อยเนี่ยจะเททั้งหัวนี่นะครับ เนี่ยแล้วเมฆพัดเขาก็จะเปาะเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะหัก หักเลยหักเปาะออกมาเลยอะไรเงี้ยเพราะเขาจะเปาะเขาจะเหนียวเหนียวแน่นแล้วก็เปาะนะครับ นี่ อ่ะสังเกตดู อ่ะแล้วตอนนี้การพิจารณาอีกอย่างนะอันนี้คือเชิงช่างนะครับดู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 ลักษณะดูความคมชัดเท่าที่จะสามารถอะนะครับแล้วก็ดูลักษณะการประเขเอ่อประประประกบหรือว่าตะเข็บนะครับ พระถ้าเป็นเนื้อเมฆพัดส่วนใหญ่จะมีเนี่ยจะมีครีบแบบเนี้ยจะมีครีบออกมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรแล้วแต่จะเป็นเนื้อเมฆพัดอ่ะเนี่ยเขาจะมีครีบแบบนี้เลยเนี่ย มีมีครีบแบบนี้นะครับยกเว้นว่าองค์ไหนที่เขาไปใช้ศึกเรื่องต่างๆก็ต้องดูครับดูดูความเป็นไปได้แต่ส่วนใหญ่แล้วองค์ที่เป็นเนื้อเมฆพัดเนื้อแบบที่เป็นพระแท้จะมีแบบเนี้ยเนี่ยครีบเกินๆแบบเนี้ย เนี่ยแทบจะทุกทุกอันเลยเนี่ยเห็นไหม ครีบเกินๆเงี้ยถ้าเกิดไม่มีการตกแต่งเพราะว่าการตกแต่งอะไรต่างๆเนื้อเขาค่อนข้างเปราะแล้วมันจะลำบากนะครับ เนี่ยเพราะนั้นดูแล้วกันถ้าไม่ปลอดภัยก็อย่าไปยุ่งนะครับถ้าไม่เป็นก็อย่าไปยุ่ง ออกให้ห่างเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะเสียหายเอาได้นะครับแต่ถ้ามั่นใจปลอดภัยศึกษาพร้อมแล้วก็ลุยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ เนื้อเมฆพัดเองเนี่ยเราลองดูนะปกติเนื้อเมฆพัดเนี่ยถ้าเป็นเนื้อที่ผ่านการใช้อ่ะนึกออกไหมผ่านการใช้มาหรือว่าสึกหรออะไรต่างๆอ่ะเนื้อเมฆพัดมันจะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมเนี่ยเงาเงาวาวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่องค์เนี้ยของผมอะคือไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะนั้นเราเราสังเกตดูเมฆพัดมันก็ไม่ต่างกับพระหล่อครับเพราะว่าพื้นผิวมันก็ต้องมีลักษณะของความเหี่ยวย่น นะครับถ้าพระที่ผ่านการใช้หรือว่าสึกอ่ะบริเวณอะไรที่อยู่ด้านบนอ่ะมันก็จะเงาเงาอย่างเงี้ย เงาเงา ประมาณอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนึกออกไหมเป็นเงาเงาอะไรเงี้ย แต่ว่าเมฆพัดเก่าอ่ะเขาจะด้านเขาจะด้านเขาจะแห้งและด้านนะครับเขาจะไม่ได้เงาแบบเป็นสีลุ้งอ่ะคือเขาจะเงาออกไปทางสีแบบสีขาวๆเลยด้วยซ้ำนะนึกออกไหม คือพอจะเข้าใจไหมเมฆพัดเนี่ย คือเมฆพัดอ่ะมันเป็นสีดำแต่เวลามันเหลือบอ่ะถ้าเป็นเมฆพัดใหม่ๆอ่ะส่วนใหญ่เวลาพลิกๆอ่ะมันจะเหลือบๆออกแบบม่วงๆวาวๆอะไรเงี้ยพวกนั้นอ่ะมันมันจะเป็นเมฆพัดไม่ค่อยเก่าแต่ถ้าเป็นเมฆพัดเก่าๆนะมันจะมีความวาวนี่แหละครับแต่ว่ามันประกายมันจะไม่ออกเป็นม่วงๆอ่ะมันจะออกไปทางโซน คือเนื้อเขาดำนะแต่ประกายเขาอ่ะประกายเขาจะออกเป็นประกายออกแบบขาวๆอะไรประมาณนั้นน่ะ ผมอธิบายไม่ถูกแต่ถ้าคนเคยเห็นน่าจะเข้าใจ นะครับและอย่างหนึ่งเมฆพัดอ่ะถ้ากรณีองค์ที่ผ่านการใช้มีการสึกหรออะไรต่างๆเนี่ย ไอ้ตรงพื้นพื้นผิวอ่ะมันก็จะ สึกหรอออกไปแต่สำหรับองค์เนี้ยคือไม่ได้ผ่านการใช้เลยมันก็จะเห็นกลุ่มของขี้เบ้าเนี่ยเห็นไหม คืออธิบายไงอ่ะเมฆพัดเนี่ยมันจะเป็นการผสมระหว่างตะกั่วกับทองแดงใช่ไหมล่ะแล้วก็ใช้ ใช้อะไรไม่รู้ใช้กำมะถันในการกระบวนการในการซัดกำมะถันเลยต่างๆนะตามที่เขาบอกกันมาเพราะฉะนั้น ไอ้เจ้าตะกั่วเนี่ย คือมันก็จะไม่สะอาดอ่ะมันก็จะมีพวกตะกอนอย่างเงี้ยเคยเคยเห็นไหมใครที่เขาหลอมตะกั่วแล้วมันจะมีพวกขี้ตะกั่วที่มันลอยอยู่บนผิวอ่ะนึกออกไหมครับ เราต้องคอยช้อนไอ้ตรงนั้นออกมันถึงจะเป็นตะกั่วแบบใสๆเงาๆใช่ไหมล่ะ อันเนี้ยเหมือนกันส่วนผสมอ่ะ มันก็จะแบบมีพวกขี้อะไรต่างๆแหละขี้บงขี้เบ้าขี้ที่มันไม่สะอาดอ่ะแล้วเวลามันเทไปเงี้ยมันก็จะมีกลุ่มพวกเนี้ยเนี่ยเกาะติดตามพื้นผิวตามซอกอะไรต่างๆเงี้ยครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมีทั้งองค์เลยของผมอ่ะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยขี้เบ้าอ่ะเข้าใจไหมครับขี้เบ้าอ่ะเหมือนพระหล่อทั่วไปนั่นแหละ เนี่ย เห็นไหมพอส่องไปเราจะเห็น เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยพื้นผิวพื้นผิวส่วนใหญ่อ่ะคือพระของผมไม่ได้ใช้เลยคือพระเก็บเนี่ย นานๆจะเห็นพระสภาพนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยจะจะมีพวกเนี้ยกลุ่มขี้เบ้าอ่ะเหมือนเหมือนเป็นพวกแบบ เหมือนพวกกลุ่มขี้ตะกันที่ตะกอนที่มันเทมาแล้วมันแบบสกปรกอ่ะแล้วมันก็จะปนเปื้อนมาเงี้ยแล้วมันก็จะมาติดรอยอยู่บนพื้นผิวอะไรประมาณเนี้ยครับ เห็นไหม เนี่ยถ้ากรณีพระตรงที่มันสึกๆไอ้ตรงที่มันสูงๆมันก็จะเป็นแบบเงาเงาเหลือบๆอมขาวๆแห้งๆใช่ป่ะแล้วตรงซอกเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มพวกเนี้ย เนี่ยกลุ่มขี้เบ้าเนี่ยต่างๆเนี่ยมันต้องมีนะเมฆพัดอะแล้วเนื้อเขาอะมันจะไม่ตึงนะครับเนื้อเขาจะเป็นเหมือนพระหล่อเลยมันจะเป็นย่นๆเป็นแบบ ย่นๆพงๆอะไรต่างๆเงี้ยครับเหมือนพระหล่อเนี่ยตามซอกตามอะไรก็แล้วแต่ดูเอาเนื้อเมฆพัดดูไม่ยากดูง่ายนะครับโดยเฉพาะเมฆพัดที่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยอย่างองค์เนี้ยเห็นไหมเนี่ยดูดิ ย่นย่นอะไรต่างๆเงี้ย เห็นไหมพื้นผิวเขาโดนปกคลุมด้วยกลุ่มของขี้เบ้า ขี้เบ้าเดิมๆเต็มๆเลยอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ถ้าเมฆพัดจะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเนื้อแร่นะมันจะมีแดงๆอ่ะมันจะมีแดงๆตามผิวอ่ะ นึกออกไหมครับ เนื้อแร่มันอย่างหนึ่งเลยนะหลวงพ่อน้อยเนื้อแร่มันจะเป็นอย่างหนึ่งเลยแล้วก็เนื้อทองเหลืองทองผสมมันก็เป็นแบบปกติที่เราเห็นน่ะแต่ถ้าเป็นเนื้อแร่เนี่ยมันจะก้ำกึ่งนะมันจะไม่ใช่เหมือนเมฆพัดนะมันจะเป็นเนื้อดำๆอ่ะเนื้อดำๆแล้วมันก็จะมีไอ้สีแดงๆอ่ะอยู่บนผิวอ่ะ เนี่ยสีแดงๆแบบอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีปนเปื้อนหน่อยเนี่ยเป็นสีแดงๆอ่ะสีแดงๆอ่ะครับอยู่ตามตามซอกตามผิวอ่ะถ้าเป็นเนื้อแร่นะแต่องค์นี้เป็นเนื้อเมฆพัด เนี่ยเพราะนั้นเมฆพัดก็ต้องดูเนี่ยเนื้อเขาจะย่นย่นเนี่ยย่นย่นแล้วก็จะมีขี้เบ้าพวกเนี้ย ตามซอกตามอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีมีทุกองค์เพราะว่าเวลาเราเท ไอ้เจ้าเมฆพัดเนี่ยมันจะมันจะไม่มันมันจะสกปรกอ่ะมันจะสกปรกสกปรกในที่นี้หมายถึงว่า มันจะมีพวกขี้ตะกันที่ตะกอนอะไรเงี้ยมันจะมีติดมานะครับเนี่ย เนี่ยแล้วพื้นผิวเขาจะย่นย่นแบบเนี้ยเนี่ยเมฆพัดเห็นไหมเนี่ยมันจะย่นย่นเนี่ยแล้วมันจะมีขี้เบ้าขี้เบ้าเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยทั่วบริเวณเลยพื้นผิวทั่วบริเวณเต็มไปหมดเลยมันจะต้องมีนะจะต้องมีนะ เห็นไหมแล้วมันจะมีพวกขี้เบ้าพวกอะไรต่างๆติด เนี่ยเนี่ยแล้วส่วนความมันวาวไอ้วาววาวแบบเมฆพัดมันมีอยู่แล้วเนี่ยพลิกไปพลิกมาก็มีอยู่แล้วแต่ว่าองค์ของผมคือคือมันโดนปกคลุมด้วยขี้เบ้าเดิมๆนะครับ อ่ะ นี่บริเวณด้านบนนี่บริเวณด้านบนเนี่ย เขาหักเขาหักชนวนมาแล้วเขาก็ไม่ได้แต่งเนี่ยองค์เนี้ยแทบจะไม่ได้เอาตะไบแทงเลยนะครับ เพราะว่าพระเนี่ยอาจจะเพราะว่าบอบบางอ่ะคือถ้าแทงไปเงี้ยบางทีอาจจะแตกชำรุดเสียหายเงี้ยเนี่ยเขาก็ไม่ได้แทงเนี่ยเนี่ยเขาก็หัก หักออกจากก้านเลยเนี่ยเนี่ยมันเป็นรอยหัก นึกออกไหม คือเวลาเทเนี่ยมันจะมีก้านแบนๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยก้านก้านแบนๆที่ต่ออย่างงี้ใช่ ใช่ป่ะพอเขาเทแห้งเย็นดีแล้วเขาก็หักเลยหักโป๊ะออกมาเลยอย่างเงี้ย นึกออกไหมครับ เนี่ยมันก็จะเป็นรอยหักส่วนใหญ่จะเป็นรอยหักแบบเนี้ย ส่วนไอ้ที่ว่าแทงตะไบไหมผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้เห็นทุกองค์ไงอาจจะมีแทงก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้แทงก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นสูตรอย่างเงี้ยบางทีมันเปราะมากมันแทงไม่ได้แทงมันแตกร้าวรานไปหมดอะนะครับ นี่ด้านหลังก็เหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ด้านหลังมันจะย่นย่นนะครับมันจะย่นย่นเนี่ยมันจะเป็นย่นย่น เมฆพัดจะเป็นแบบเนี้ยเขาจะไม่เรียบตึงนะครับเมฆพัดอะถ้าเรียบตึงเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ดีอะ เมฆพัดแล้วอย่างผิวเมฆพัดเขาจะแห้งนะครับแห้งๆด้านๆนะครับ แล้วมันจะไม่เหลือบม่วงอะถ้าเป็นเมฆพัดเก่าอะนึกออกไหมครับถ้ามันเหลือบม่วงๆอะมันเมฆพัดมันจะไม่ค่อยเก่าอะ ส่วนใหญ่เมฆพัดมันจะดำแล้วก็ด้านแห้งแล้วก็มันจะเงาแบบเหลือบเหลือบไปทาง เหลือบไปทางสีเงินเงินน่ะเมฆพัดเก่าจะเป็นแบบนั้นดูไม่ยากเมฆพัดดูง่ายมาก คนดูไม่เป็นดูพระไม่เป็นยังดูรู้เลยถ้าแค่เห็นว่าของจริงสักครั้งเนี้ยครับ เห็นไหมเนี่ยแล้วมันจะวาวๆคล้ายๆประหลอดอ่ะมันจะเป็นวาวๆอมอมขาวๆอ่ะครับ เห็นไหม เนี่ยมันจะย่นย่นแห้งๆแล้วมันก็จะมีพวกกลุ่มขี้เบ้านะสำหรับองค์ที่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยแบบองค์เนี้ย เห็นไหม เนี่ยย่นย่นแห้งๆมันจะมีเหมือนแบบเศษตะกอนเศษอะไรเงี้ย ที่มันแบบสกปรกสกปรกเงี้ยมันจะติด เห็นไหมติดสมบูรณ์ติดครบ เห็นไหมแล้วดูเส้นสายเขาเห็นไหมเนี่ยมันจะคมๆตั้งๆแล้วมันจะมันจะไม่ได้บวมๆแบะๆครับ มันจะชัดๆอ่ะ ต่อให้พิมพ์มันไม่ชัดยังไงก็แล้วแต่มันก็ทิ้งร่องรอยลักษณะที่ผมบอกไว้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยทิ้งร่องรอยที่ผมบอกไว้ เห็นไหมเนี่ยย่นย่น แห้งๆอันนี้มาดูคีบเนี่ยเนี่ยคีบเขาจะเป็นประมาณเนี้ย พระปิดตาแกก็เป็นประมาณเนี้ยคือเนื้อเมฆพัดแกจะเป็นประมาณเนี้ยมันจะมีพวกคีบ เห็นไหมเนี่ยมีเศษเนี่ยเศษพวกเนี่ยเศษดินเบ้าอะไรต่างๆเนี่ยเศษดินไอ้ดินดินอ่อนดินนวลดินดินนวลดินอะไรเงี้ยดินนวลดินดินอ่อนดินแก่อะไรนั่นนะครับที่ใช้ ทำแม่พิมพ์อ่ะ เห็นไหมคีบเขาเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมคีบเนี่ยคีบในการประกบเห็นไหม เนี่ยนี่ก็ยังมีการตกแต่งไปบ้างนะผมว่าน่าจะมีการแบบหักหักหักออกไปบ้างเนี่ยเพราะมันไม่ได้เป็นรอยตะไบมันเป็นรอยแบบหักคีบออกอะไรเงี้ย นึกออกไหมครับเนี่ยส่วนใหญ่เนื้อเมฆพัดของหลวงพ่อน้อยจะมีคีบนะสังเกตดูนะไอ้ส่วนที่มันเก๊ๆส่วนใหญ่มันจะเป็นทู่ๆมันจะเป็นทู่ๆอ่ะมันมันจะไม่ได้มีคีบอ่ะ เดี๋ยวผมมีพระปิดตาเนื้อเมฆทัดแกด้วยปีปีศูนย์กว่ามั้งเดี๋ยวผมมาให้ดูหลวงพ่อน้อยอ่ะ แล้วก็ผมมีเมฆพัดเอ่อเหรียญเหรียญน้ำเต้าแกผมก็มีเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ผมหาให้เจอกันเดี๋ยวผมทยอยมาให้ดูนะครับ ตัวจริงเสียงจริงครับมั่นใจได้ครับพระ องค์นี้เพราะว่าผมได้มาจากโอ้ยมั่นใจมั่นใจสุดๆอ่ะ เนี่ยคีบต่างๆเนี่ยธรรมชาติจะต้องมีนะครับเนี่ยกลุ่มพวกเนี้ยเห็นไหมกลุ่มแบบดินเบ้ากลุ่มขี้ ตะกันอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหม มันจะเกาะตัวอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยแล้วเนื้อมันจะย่นๆแห้งๆนะครับเนี่ยแล้วก็ขี้พวกนี้สำคัญนะต้องมีนะครับถ้าเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เนี่ย เพราะว่าเนื้อเมฆพัดอย่าลืมมันเปราะเนี่ยถ้าเกิดผมทำหลุดมือไปเรียบร้อยแตกกระจายเลย ไม่ได้แขวน <laughs> เนี่ยแล้วอย่างคือ เนื้อเขาเป็นเนื้อพิเศษอะครับก็คือเป็นเนื้อเมฆพัดคือมันมีดีในตัวอยู่แล้วอะและแถมสร้างมาในรูปลักษณ์ของอ่าเหรียญหน้าเสือนะครับเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อย นึกออกไหม คือเป็นเหรียญหน้าเสือไม่พอดันเป็นเมฆพัดซ้ำก็บีคือแบบ double เลยอะครับมันมันเจ๋งจริงๆอะนึกออกไหมครับอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากนัก เพราะว่ามันมันจะเทออกมาคมชัดมันมันจะลำบากเห็นไหม เนี่ยแต่เท่านี้ผมก็มั่นใจว่าเมฆพัดของผมองค์เนี้ยคือ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบแล้วก็ใช้ในการศึกษาอะไรต่างๆได้เนี่ย เห็นไหม เนี่ยคุณดูดิชาเนี่ยลักษณะแบบจีวงจีวรเห็นไหมคือต่อจะมันจะไม่คมชัดก็แล้วแต่แต่มันก็ได้เห็นแบบที่มันเป็นเส้นสายตั้งๆมันไม่ได้เบลอไม่ได้แผะแบบล้มๆอ่ะนึกออกไหมครับเนี่ยนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเส้นสายแบบเนี้ยเห็นไหมคุณพลิกดูมันยัง มีลักษณะของความคมความผิวอ่ะเนี่ยเห็นไหม ลูกตรงลูกตาอะไรต่างๆ อ่ะ เป็นไงบ้าง ดูเมฆพัดองค์นี้แล้วผมรับประกันว่าต่อไปเนี้ยคือคุณดูเมฆพัดที่ไหนก็ได้ เพราะว่ามันหลักการเดียวกันน่ะ คือถ้าเมฆพัดเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสีแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย นี่นี่นี่ก็นี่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 ก็ นี่ก็ไม่เก่ามากถ้าเก่าๆมันจะแห้งๆด้านๆนึกออกไหมครับเนี่ยแล้วบริเวณอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเขาเขาไม่ค่อยย่นนี่ก็คือเป็นใหม่ๆอันเนี้ยน่าจะเป็นช่วง สองพันห้าร้อย ไปแล้วอ่ะ คือมันจะไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู มันมันจะต่างกันเยอะเลยอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเนี่ยบริเวณเนี้ย เนี่ยบริเวณเนี้ยถ้าจริงๆมันต้องย่นย่นเนี่ยมันต้องย่นย่นแบบเนี้ยย่นย่น นึกออกไหมครับ เนี่ยแล้วส่วนตรงเนี้ยที่เขามีการตกแต่งอะไรก็แน่นอนมันต้องมีความมันวาวแต่มันจะต้องแห้งๆอ่ะ ถ้ามันถ้ามันถึงยุคอะไรนะ นึกออกไหมครับเนี่ยเมฆพัดดูไม่ยาก เนี่ย อันเนี้ยใหม่ เนี่ยแต่เนี้ยก่อนปีสองพันห้าร้อยแน่นอนนะครับ อ่ะ อ่ะเป็นไงบ้างนี่ หลวงพ่อน้อย หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับเนื้อเมฆพัด เหรียญรุ่นแรก เอ่อน่าจะเป็นช่วงประมาณปีสองสี่เก้าเจ็ดมั้งสองสี่เก้าเจ็ด สองสี่เก้าแปดนี่แหละช่วงประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้จริงแต่ว่า น่าจะเป็นช่วงประมาณนั้นก็คือก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่น่าจะเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน่าจะเป็นยอดนิยมของคนทั่วทั้งประเทศนะครับถ้าเอ่ยชื่อเหรียญหน้าเสือเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็อยากจะได้แหละไว้แขวนไว้บูชาอยู่แล้วแล้วก็ประสบการณ์เหรียญหน้าเสือเนี่ยเยอะมากเยอะจริงๆต้องยอมรับนะครับ แล้วเหตุผลที่ผมเมื่อก่อนผมเคยมีเหรียญที่เป็นเนื้อทองผสมด้วยแต่ว่าผมขายไปนานแล้วอันนี้ผมเก็บ ที่ผมเก็บเป็นเนื้อเมฆพัดไว้เพราะว่ามันพิเศษอ่ะแล้วมันก็จะหา หาไม่ได้ง่ายๆนะคุณลองดูก็แล้วกันว่าคุณจะเจอคุณเจอเหรียญ หน้าเสือที่เป็นนองผสมอ่ะมันก็มันก็เจ๋งแล้วนะแต่ถ้าคุณเจอเหรียญหน้าเสือที่เป็นเมฆพัดหรือว่าเป็นเนื้อแร่เนี่ยคือมันมันจะยิ่ง double double ของความสุดยอดอ่ะครับนึกออกไหม อ่ะและอย่างไอ้เจ้าเมฆพัดเนี่ยมันมีดีในตัวผมก็เลยเลือกที่จะเก็บที่เป็นอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษแล้วก็หายากแล้วก็ค่อนข้างที่จะหวงแหนนะครับแต่จริงๆมันหายากแทบจะทุกเนื้อครับไม่ว่าคุณจะเจอเนื้อไหนถ้าเกิดมันเป็นตัวจริงอ่ะ ผมก็ยินดีกับคุณด้วยนะครับอ่ะ อันนี้ผมนำชมนะ อ่ะเดี๋ยวผมพลิกให้ดูอีกทีนึงพิจารณาไอ้เจ้าคีบเนี่ยพิจารณาให้ดีๆเลยถ้าเป็นเนื้อเมฆพัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนแล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่จะมี จะมีคีบแบบนี้เลยคีบปิ้นๆอย่างเงี้ยรอบๆเลยอะครับสังเกตดูง่ายๆใช้ในการพิจารณาได้ด้วยเป็นหลักพิจารณาเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ยแล้วเมฆพัดอะเขาจะไม่ได้ใส่เงาอะคือเขาจะมีความมันวาวนั่นแหละแต่ว่ามัน มันจะต้องด้านเนื้อมันต้องด้านๆแห้งๆอะไม่ใช่มาแบบดำเมืองเลยนะไม่ใช่นะครับแล้วเวลามันเหลือบมันจะไม่เหลือบลุ้งมันจะเหลือบแบบเหลือบแบบ เหลือบแบบออกไปทางขาวๆอ่ะออกไปทางเงินเงินน่ะเหลือบแบบนั้นจริงๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะคุณดูอันเนี้ยรับรองคุณเป็นแน่คุณดูเมฆพัดเป็นละจะเกจิไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ยาก ดูแค่ความเก่าแล้วก็ไล่เรียงอายุไปเท่านั้นเองนะครับ เมฆพัดปัจจุบันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีคนจัดสร้างเมืองเมฆพัดไหมเท่าเท่าผมรู้ว่ามันมีความยุ่งยากในการจัดสร้างอ่ะแล้วคนโบราณเนี่ยต้องเป็นพวกแบบเล่นแร่แปรธาตุจริงๆต้องมีความชำนาญจริงๆที่จะสามารถทำได้เพราะว่าเมฆพัดเนี่ยถ้าทำไม่ดีทำไม่เจ๋งจริงไม่เป็นจริงอ่ะมันจะแตก มันจะร้าวมันจะลานมันจะระเบิดอ่ะมันจะแตกชำรุดเสียหายเองนะอัตโนมัติโดยที่เราไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาเลยอ่ะคือเราไปเก็บไว้เฉยๆนี่ก็จะมีแตกมีลั่นมีระเบิดเลยอ่ะ อันนี้จริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นเมฆพัดรุ่นเก่าๆเงี้ยหลวงพ่อนงหลวงพ่อน้อยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่ไม่ค่อยมีระเบิดเนื้อเขาจะแน่นเนื้อเขาจะแน่นแน่นแน่นดีอ่ะ นึกออกไหมครับแต่ถ้าเป็นเมฆพัดแบบยุคยุคใหม่ๆอ่ะมันจะเหมือนมันกวงเลยสักอย่างผมไม่แน่ใจอ่ะมันก็จะระเบิดแตกราวลั่นล้านลาแตกลานลั่นระเบิดด้วยตัวมันเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ให้นำชมกันสั้นๆยี่สิบนาทีนะครับก็เดี๋ยวถ้าเนื้อหามันดีก็แชร์ แชร์ไปหน้าเฟซแชร์ไปแล้วครับแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับให้เขาได้ได้ดูได้เราศึกษาร่วมกันเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นไปได้กดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับช่องทางการติดต่อผมเอาไว้สำหรับคนที่สนใจในเรื่องต่างๆพูดคุยอะไรได้ยินดีนะครับแต่ ขอความกรุณาอย่าส่งรูปพระมาถามแท้เก๊อะไรต่างๆเนี่ยผมขออนุญาตนะครับขอสงวนเลยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดผมอยากได้อะไรเนี่ยผมจะหาซื้อเองนะครับไม่ไม่ไม่ต้องเอามาเสนอขายผมนะครับแล้วส่วนไปดูคลิปเก่าๆอ่ะวัตถุมงคลชิ้นไหนที่ผมมีอ่ะถ้าเกิดผมมีหลายชิ้นอ่ะก็ติดต่อผมมาแล้วกันลองถามดูถ้าผมมีหลายชิ้นผมก็จะแบ่งได้แบ่งขายแบ่งซื้ออะไรไปใช้กันได้นะครับแต่ต้องดูให้ชอบดูให้เป็นนะครับถ้าเกิดใครดูไม่เป็นหรือว่าไม่มั่นใจอะไรต่างๆก็ผมก็แนะนำว่าศึกษาให้ดีก่อนใช้วิจารณญาณให้ให้ชัดเจนก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจที่จะทำอะไรนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ ก็ เท่านี้ก่อนละกันนะครับอ่ะ แยกย้ายแยกย้ายสวัสดีครับ อ่ะบ๊ายบาย